จากสภาพอากาศที่ร้อนระอุและก็ข่าวการเกิดไฟไหม้ภายในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะคะจังหวัดระยองทำให้ประชาชนชาวลำปางเริ่มมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของถังบรรจุก๊าซ LPG ของคลังปิโตรเลียมลำปางซึ่งตั้งอยู่ในตัวเมืองลำปางมีอยู่2ถังบรรจุก๊าซเกือบ 2,000 ตันนะคะในวันนี้ทางผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยเพียงสื่อเดียวค่ะที่ได้รับอนุญาตให้ติดตามเจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนถังก๊าซเพื่อดูการทดสอบระบบความปลอดภัยของถังในรอบ1ปีโดยมีบริษัทเอกชนผู้ได้รับอนุญาตเป็นผู้ทดสอบร่วมกับกรมธุรกิจพลังงานซึ่งเป็นผู้พิจารณาต่อใบอนุญาตค่ะ ทางทีมงานได้เดินขึ้นบันไดไปเกือบ 70 ขั้นท่ามกลางอากาศที่ร้อนอุณหภูมิก็ทะลุไป 40 องศาเช่นเคยค่ะซึ่งการขึ้นไปด้านบนนะคะทางเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้นำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดขึ้นไปนะคะเพราะอาจจะรบกวนการทำงานและถือเป็นมาตรฐานความปลอดภัยเจ้าหน้าที่มีเพียงกล้องถ่ายรูปขนาดเล็กแบบธรรมดานะคะที่ใช้สำหรับการบันทึกภาพนิ่งในกระบวนการขั้นตอนการตรวจสอบเท่านั้นค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการถอดระบบ Safety Valve ออกทั้งหมดแล้วก็ใส่ชุดทดสอบแรงดันเข้าไปแทนเพื่อทดสอบว่าเมื่อแรงดันในถังเกินค่าที่กำหนดคือ 16.3 บาร์โดยจะมีค่า blowdown 3% ระบบ Safety Valve ซึ่งจะมีลิ้นปิดเปิดเพื่อระบายแรงดันออกจากถังจะทำงานได้ตามปกติหรือไม่ซึ่งการทดสอบไม่พบปัญหาความผิดปกติค่ะระบบทุกอย่างยังทำงานได้ตามมาตรฐานไม่มีรอยรั่วซึมซึ่งการทดสอบผ่านเกณฑ์มาตรฐานทั้ง2ถัง นายอนุวัฒน์น้อยจันทร์ผู้จัดการคลังปิโตรเลียมลำปางได้บอกว่าการตรวจสอบระบบความปลอดภัยของถังก๊าซทั้ง2ถังทางคลังปิโตรเลียมลำปางจะทำกันเป็นประจำทุกปีค่ะเพื่อต่อใบอนุญาตและทุก 5 ปีก็จะมีการล้างถังและถอดอุปกรณ์ทุกชิ้นออกมาทำความสะอาดและทดสอบการทำงานหากพบชำรุดก็จะทำการเปลี่ยนใหม่พร้อมกับทดสอบระบบความปลอดภัยทั้งหมดและมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุเป็นประจำทำให้ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันยังไม่พบปัญหาจึงอยากให้ชาวลำปางอย่าได้วิตกกังวลในเรื่องนี้
เราเนี่ยจะมีการควบคุม การทำงานของระบบอุปกรณ์ตรงนี้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะมีบริษัท Third Party มาให้การรับรอง แล้วก็มีของกรมธุรกิจพลังงานมาให้การรับรองแล้วก็ต่อใบอนุญาตคลังทุกปีนะครับ อุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปตามมาตรฐาน ถ้าไม่ได้ผ่านแล้วก็มีการซ่อมบำรุงแล้วก็ปรับแต่งนะครับ ส่วนใหญ่ซึ่งที่ใช้มาตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจะไม่มีปัญหาใดๆครับสำหรับถังเก็บก๊าซ Sphere Tank เรานะครับ ก็จะมีวาระในการ ล้างและทดสอบภายในถังทุก 5 ปีตามวาระเพื่อทดสอบความหนาถังนะครับ ความดันของถัง เสาที่เราสามารถรับน้ำหนักได้ไหมนะครับการทนแรงดันและอุปกรณ์ทุกอย่างที่ทุกตัวต้องถอดออกมาเพื่อทำความสะอาดและตรวจสอบการทำงานทั้งหมดนะครับเพื่อว่าเป็นไปตามที่เราออกแบบไว้ครับนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สร้างความมั่นใจได้นะครับว่าเราอยู่กับชาวลำปางมาอย่างยาวนานนะครับก็เราดูแลอุปกรณ์ทุกอย่าง ถูกต้องแล้วก็มีมาตรฐานความปลอดภัยสูงที่สุดนะครับที่เรามีอยู่ตอนนี้ครับ
นายวิทูลอุดมสิทธิ์รักษา supervisor ของบริษัทเอกชน ซึ่งขึ้นไปเป็นผู้ทำการตรวจสอบระบบนะคะบอกว่าการตรวจสอบในครั้งนี้ อุปกรณ์ทุกชิ้นยังไม่มีปัญหาสามารถทำงานได้ตามปกตินะคะ ข้อถามที่ว่าจะมีสาเหตุอะไรบ้างที่จะสามารถกระทบการทำงานของถังได้บ้างนายวิทูลบอกว่าเรื่องความร้อนและเรื่องของไฟไหม้แต่ทางนี้ทางคลังปิโตรเลียมลำปางก็มีระบบสเปรย์น้ำครอบคลุมทั้งที่ตัวถังและโดยรอบบริเวณอยู่แล้วแบบอัตโนมัตินะคะซึ่งก็ยังไม่เห็นข้อบกพร่องใดๆ
ครับ ถ้าเกิดไม่ติดตั้งตัวนี้มันจะไม่มีทางระบายออก มันไม่สามารถลดแรงดันได้ ซึ่งจะเกิดอันตรายมาก
มันจะมีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เกิดแรงดันเพิ่มขึ้น ขนาดนั้น
สำคัญคืออุณหภูมิครับ นอกนั้น ผมยังไม่เห็นว่ามันจะมี
อุณหภูมิซึ่งในส่วนตัวอุณหภูมิเนี่ยเราก็จะมีเครื่องในการดูแล
เขาก็จะมีมันก็จะเกิดมาจากไฟครับ แต่ระบบไฟเนี่ยที่จะป้องกันเนี่ยก็คือจะมีสปริงเกอร์ของทางคลังคุมไว้อยู่แล้ว ครับนี่ยังไม่เห็นข้อบกพร่องครับ ยังผ่านอยู่
สุวัชราจันทรเดชช่างเทคนิคค่ะได้กล่าวว่าการทำงานทุกอย่างค่ะมีความเสี่ยงแต่ทางบริษัทก็ได้เลือกใช้เกณฑ์การตรวจสอบที่มีความปลอดภัยมากที่สุดและเพื่อให้ประชาชนรู้สึกอุ่นใจมากที่สุดด้วยและในฐานะที่เป็นผู้ดูแลและตรวจสอบระบบความปลอดภัยเรื่องของความร้อนหรือเรื่องของไฟไหม้ในคลังปิโตรเลียมลำปางแทบเป็นไปไม่ได้จะเป็นเพราะอะไรไปฟังดูค่ะ
ทุกงานก็มีความเสี่ยงหมดแหละครับ แต่ว่าเราจะใช้เกณฑ์ตรงไหนในการควบคุม แล้วก็ ให้ดูว่าปลอดภัยที่สุด แล้วก็ตรวจสอบแบบไหนให้แบบ รู้สึกว่าให้ชาวบ้านเขารู้สึกอบอุ่นใจที่สุดอะประมาณนี้ครับ ความร้อนเนี่ยมันทำให้การขยายตัวได้นะฮะแต่ว่าการที่เขาสร้างถังเนี่ยเขามีการออกแบบมาแล้ว ว่ามันจะต้องแรงรับแรงดันได้เท่าไหร่ และก็มีตัวช่วยในการระบายในถังก๊าซเนี่ยมันเป็นอุณหภูมิติดลบอยู่แล้ว ถังมันเย็นอยู่แล้วครับ ซึ่งเจออากาศร้อนๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่แทบไม่มีผลอะไรเลย นอกจากว่า เกิดเคสอุบัติเหตุ มีไฟ เกิดไฟไหม้หรืออะไรเงี้ยครับทำให้การขยายตัวของถังเนี่ยมันมากกว่าผิดปกติตัวนี้ครับ
ก็ต้องไหม้ได้ระดับหนึ่งเลยใช่ไหม
ครับผม แต่ก็ซึ่งยากมากครับ จากที่ผมเป็นบริษัทตรวจสอบก็ซึ่งยากมากจริงๆ ที่จะเกิดเคสแบบนี้ได้